สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ เป็นเสื้อสีออกฟ้าฟ้า ม่วงม่วงๆนะครับ ของ เอ่อมันคือเสื้อผู้รักษาประตูทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ แต่น้องที่ผมถือถึงในวันนี้เขาเชียร์ ลิเวอร์พูลตามคุณพ่อนะครับเลยถามข้อมูลน้องมาแล้วนะครับ แต่ว่าสีฟ้ามันเป็นสีที่แบบน้องชอบมากๆ น้องชอบโทนสีนี้ด้วยนะครับ ก็เลย ซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็สกรีนชื่อน้องไปให้น้องดูนะครับ เป็นตัวแรกที่สกรีนชื่อน้องเลยนะครับอ่ะมาดูนะครับ น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ดูหลังเสื้อกันก่อน เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากน้องไข่มุกนันนภัสสมวัฒน์ สมาชิกรุ่นที่ ห้า ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อน้องมีเรื่องอะไรดีๆ ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานั้นก็น้องก็หาย หน้าหายตาไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าน้องช่วงนี้น้องยุ่งเรื่องทำ thesis ของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาผมก็ไม่ค่อยได้ไปเจอน้อง ไม่ค่อยไปหาน้องด้วยเลยนะครับ เนื่องจากโอ้ โรดโชว์ครั้งล่าสุดของน้องก็ที่เชียงรายผมก็ไม่ไม่ได้ไปนะครับ ก็ขอโทษน้องมาณที่นี้ด้วย แต่ว่า ก็ยังคงติดตามผลงานน้องอยู่ตลอดนะ อย่าง Random Dance ล่าสุดน้องก็มาร่วมงานด้วยก็มีโอกาสได้แบบ โบกมือทักทายกันจากที่ไกลๆน้องเห็นด้วยก็ดีใจและมีความสุขและนะครับ ที่น้องยังจำกันได้ แล้วก็ผมได้ไปแสดงตัวว่า ผมยังไม่ลืมน้องนะ แล้วก็ สิ่งที่จะทำให้น้องรับทราบอีกครั้งว่าเออผมไม่ลืมน้องแน่ๆเลยก็คือเนี่ยการทำคลิปหรือเขียนบทความพูดถึงน้องเนี่ยนะครับ ซึ่งในไลฟ์ล่าสุดที่ผ่านมาของน้องนะครับ ซึ่งมันก็ ผ่านมาสัก เกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นไลฟ์ที่ ต้องบอกว่า ว้าวมากๆนะ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เหมือนน้องแบบมา เอ่อเปิดไลฟ์เล่นๆ แล้วก็นั่งแต่งหน้าเตรียมจะไปทำธุระต่อหรืออะไรประมาณนี้ก็ ส่วนใหญ่เนื้อหาก็จะแบบสไตล์ผู้หญิงเนาะพูดพูดเรื่องแต่งหน้าอะไร ซึ่งเราก็เห็นแหละว่าเอ้ยน้องเป็นคนที่แต่งหน้าได้ เป๊ะมากๆนะเอ่อ มีแบบ เพื่อนพี่น้องในวงก็มาขอเทคนิคแต่งหน้าจากน้องหลายคนเรื่องของแบบแต่งหน้าไงให้ดูฉ่ำหรือว่าการเขียนตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ เขาเวลาไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาดูใส่ใจรายละเอียดหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่งั้นก็เออน้องก็คงถ้าน้องไม่ใส่ใจรายละเอียดเนี่ยน้องก็คงแบบ เรียนออกแบบไม่ได้นะครับเนาะใช่ไหมคนเรียนออกแบบเรียน graphic design มันต้องแบบใส่ใจทุกรายละเอียดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ นั่นคือ หนึ่งเหตุผลที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับเพราะว่าในไลฟ์น้องครั้งนี้เนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเออน้องแต่งหน้าเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามสไตล์น้องนะอยากเมาส์ต่ออ่ะเป็นคนที่แบบเออถ้ามาไลฟ์ทีน้องก็อยากเมาส์ยาวๆน้องก็บอกว่าเออ งั้นก็มา ไลฟ์คุยกันต่อ ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ได้เห็นเลยว่าโอ้น้องว้าวออกมาจริงๆนะครับโดยโดยเฉพาะเรื่องของงานผลงานการออกแบบ graphic design ของน้องเนี่ยคือน้องก็มีโชว์มาบ้างแหละแต่รอบนี้คือแบบโชว์แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับมี วิทยายุทธอะไรเท่าไหร่เนี่ยเอานำมาโชว์ให้แฟนคลับได้รับรู้รับทราบหมดเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมประทับใจมากเลยก็คืองานออกแบบแต่ละงานของน้องเนี่ย สวยสวยมากๆนะแล้วก็ไม่ได้สวยอย่างเดียวน้องคือไม่ได้ออกแบบมา ชุยๆด้วยไม่ได้บอกเอาสวยอย่างเดียวแต่น้องสามารถอธิบายได้ว่า แต่ละ ผลงานที่น้องออกแบบมาเนี่ยน้องตั้งใจจะสื่อถึง อะไรอยากอธิบายว่าแต่ละงานชิ้นนั้นชิ้นนี้มีคอนเซปต์ยังไงอะไรยังไงซึ่งน้องก็พูดออกมาด้วยว่าเออถ้าออกแบบมาแล้วอธิบายงานของตัวเองไม่ได้ก็ ก็ไม่ต้องออกแบบไม่ต้องทำดีกว่านะครับก็ถือว่าเออเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเขาทำจริงจังมากจริงๆนะไม่ใช่แบบ ทำแบบชุยๆให้มันพ้นพ้นตัวไปอ่ะนี่คือสิ่งที่ผม ค่อนข้างเอ็นดูน้อง มากๆเอ็นดูน้องมากๆจริงๆนะครับเป็นเด็กที่ เก็บรายละเอียดทุกอย่างเป๊ะมากๆเป๊ะมากๆนะครับเอาง่ายๆอย่างเวลา ถ้าใครอิงกับการเป็นไอดอลเนี่ยอย่างน้องร้องเต้นอย่างเงี้ย ผมนั่งสังเกตอยู่เหมือนกันนะถึงแม้ว่าแบบเอ้ยน้อง น้องอาจจะยังแบบ ไม่ได้เต้นระดับเทพอะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าน้องเก็บรายละเอียดท่าต่างๆได้ได้ดีอยู่นะเท่าที่ผมสังเกต ว่าแบบเออก็ไม่ได้แบบเต้นไปชุยๆเต้นไม่ได้ก็เต้นส่งๆไปไม่ใช่เลยนะครับก็ถือว่า เป็นเด็กที่น่าสนใจมากๆคนหนึ่งไม่แปลกครับทำไมผมเอ็นดูเด็กแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาที่น้อง พูดในไลฟ์ครั้งนี้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบแหละแล้วผมก็สังเกตถอดรหัสมาได้ว่า เออมันมีบางบางชิ้นงานเหมือนกันนะที่น้องบอกว่าเออมันต้องออกแบบใน ช่วงระยะเวลาที่มันจำกัดมากๆอ่ะคือแบบ เปลี่ยนต้องอยู่ๆแบบเหมือนอาจารย์อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนคอนเซ็ปต์กระทันหันแล้วก็ให้ออกแบบใหม่เพื่อให้ทันส่ง งานเลยประมาณนี้ ซึ่ง น้องก็ทำได้รวดเร็วมากๆนะคือแบบ โอ้เห็นแล้วว้าวเลยคือแบบเอ้ยมันแบบระยะเวลาแบบไม่ไม่กี่วันน่ะที่แบบถูกเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ก็ต้องทำใหม่แต่น้องก็แบบไม่ไม่ถึงวันด้วยแต่น้องก็แบบ รีบทำรีบทำแล้วก็ ทำออกมาได้ดีทำออกมาได้สวย มากๆด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เออทำงานใน ช่วงระยะเวลาที่จำกัดได้อย่างดีมากๆนะซึ่งถ้าอิงกับตอนตอนที่น้องเป็นไอดอลเงี้ยงานไอดอลของน้องเนี่ย ก็อาจจะอิงได้ เพลงมิไรโตวะเนาะที่แบบ เพลงเดบิวต์ของรุ่นที่ต้องมีการสอบขึ้นทีม ไม่งั้นน้องก็จะไม่ติดซึ่งตอนนั้นน้องก็แบบทักษะการร้องการเต้นก็มาจากศูนย์มากๆแต่น้องก็สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ในช่วงระยะเวลาที่จำกัดมากๆเพียงไม่กี่เดือนนะครับจากเด็กที่เต้นไม่เป็นเลย ครูก็ช่วยกันสอนน้องก็ตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่แล้วก็สามารถ เดบิวต์พร้อมกับเพื่อนๆได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีมากๆดีมากๆจริงๆก็เชื่อว่าในอนาคตน้องก็น่าจะ ได้พัฒนาต่อไปน่าจะก็อยากให้แบบเออไอ้นิสัยเนี่ยจะส่งผลให้น้อง สามารถติดทีม เอ็น ไฟว์ ในอนาคต ได้เนาะรอลุ้นกันอยู่นะครับมาเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับงานออกแบบของน้องเนี่ยก็ต้องบอกว่า อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแหละว่างานออกแบบของน้องไข่มุกงาน graphic design ของน้องไข่มุกเนี่ยมัน มันเป็นงานที่สวยมากๆนะคือผมนั่งดูแบบน้องโชว์แต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันแล้วผมแบบ ว้าว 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 มีแต่ว้าวมีแต่ว้าวมีแต่ว้าวอ่ะคือทุกงานชิ้นงานสวย สวยไปหมดเลยอ่ะแบบสวยโดนใจมากๆไม่ว่าเป็นรูปแบบสีสันอะไรต่างๆผมโดนมากๆนะคือแบบ โอ้รู้สึกดีจัง รู้สึกดีจังแบบเออน้องทำงานได้ดีมากๆแล้วมันมันไม่ใช่แค่แบบ เอ่อ งานที่ส่งมหาลัยเท่านั้นนะงานที่ต้องแบบทำออกมาให้กับวงเงี้ยแล้วแบบ อย่างตอนช่วงแฟนมีตอ่าตอน สี่สิบแปด Expo ที่มีงานแฟนมีตของแต่ละรุ่นน้องไข่มุกก็รับหน้าที่ออกแบบ graphic design ออกแบบ photobook ออกแบบอะไรต่างๆตรงนี้นี่แหละนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ ผมจองบัตรไม่ทันแต่ว่าผมก็ไปขอดูน้องที่เขาได้ photobook ได้อะไรมาผมรู้สึกว่า โห งาน ผลงานออกแบบของน้องไข่มุกมันสวยมากๆนะสวยแบบโอ้ รู้สึกเสียดายจังว่าทำไมฉันไม่ได้เข้าไปดูเนาะจองบัตรไม่ทันไม่งั้นฉันก็คงได้ photobook เล่มนี้กลับมาเก็บที่บ้านแบบสวยๆนั่งปลื้มชื่นชมความสามารถในการออกแบบของน้องไข่มุกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า โอ้เด็กคนนี้เขา เขาดีจัง นะครับ แบบเป็นเด็กที่ทำงานได้เนียบออกมาสวยมากๆ แล้วก็โดนใจทุกคนมากๆ ก็ แล้วเขาก็มีฝันของเขาเนาะอยากทำ โน่นทำนี่เปิดแกลเลอรี่ เปิด exhibition อะไรแสดงผลงานของน้องอะไรก็ ค่อยๆค่อยๆสะสมเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะ คือทุกวันนี้ก็ถึงผมว่าน้องก็เจ๋งมากๆแล้วอะใน ฝีมือของน้องนะครับ ก็แอบลุ้นอยู่ลึกๆนะ ว่าแบบ อ่า Official จะเล็งเห็นความสามารถของน้องไหม เอาน้องไปร่วมโปรเจกต์ออกแบบต่างๆ พวกกราฟิกพวกอะไรต่างๆ ก็ได้ของวงเหมือนที่เบยเอา ให้ไข่มุกรุ่นหนึ่ง ตัดชุด maid ทำ photo set หรือว่า คณิ้ง ทำ art toy เงี้ยน้องไข่มุกก็ออกแบบ art toy เหมือนกันนะ สวยมากๆด้วยผมแบบ เออ Official ถ้าลองดูก็ ผมก็ไม่เกี่ยงนะ ผมก็สนับสนุนน้องอยู่แล้วนะครับ ก็ มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับ หรือว่า <laughs> ผมคุยกันเล่นๆ ผมคิดเล่นๆ เออ จ้างคุยกับแฟนคลับน้องไข่มุกเล่นๆ ว่าทีมทีมงานบ้านพวกน้องไข่มุกเลยนะคนหนึ่งคุยกัน ว่า เอาไข่มุกมาออกแบบกราฟิกงานงานของด้อมไหมอะไรเงี้ยเออก็คุยกันขำๆนะครับ แต่ว่าอ่ะแบบโหมดจริงจังแล้วก็คือ เออ ถ้าผมมีโอกาสจะทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับการออกแบบ ผมก็แบบอยากให้น้องมาช่วยออกแบบงานของผมเหมือนกันนะ น่าจะออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้สำหรับน้องไข่มุกนะครับ ไม่ได้เขียนไม่ได้พูดถึงน้องมานานแล้ว ก็นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกกันด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ